สำหรับรายการนี้ก็คือรายการผลัดผสมนะครับอ่าตอนนี้ หลานที่มาจากสุราษฎร์นะครับพร้อมกับทีมของเขาที่ทีมมาจากสุราษฎร์ก็กำลังเตรียมตัวนะครับเพื่อจะประจำที่นะครับ นี่คือรายการ ที่ ได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะฮะที่ผ่านมานะครับ ที่เดอะมอลล์งามวงวานนะครับ
สีชมพูอะนะ
ตอนนี้เป็นรายการผลัดผสมนะครับซึ่งรายการรายการนี้ทีมของสุราษฎร์ได้เหรียญเงินนะครับ คือเฉือนกันไปนิดเดียวเองน่าเสียดายมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็คือรอความพร้อมอยู่นะครับ นักกีฬาตอนนี้คือประจำที่เรียบร้อยละ ประจำที่พร้อมแล้วนะครับตอนนี้ก็ถ้าใคร ที่เนี่ยรายการของเด็กๆเขานะเด็กๆเขาตั้งแต่ แปดเก้าขวบนี่แหละฮะเนี่ยอืมนะ ผลัดกันนะครับ ทั้ง หญิงชายนะฮะเป็นผลัดผสมเขาเรียกผลัดผสมครับ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมความพร้อมเด็กๆก็ยืดเส้นยืดสายรอเตรียมความพร้อมนะครับมาแล้วครับปล่อยตัวแล้วฮะลงแล้วนะครับ ตอนนี้ผู้ปกครองก็เสียงของผู้ปกครองเชียร์นี่โอ้โห ดังสนั่นไปหมดเลย ฟังอะไรแทบไม่ได้ยินเลยนะครับเสียงผู้ปกครองเชียร์ลูกเชียร์หลานเนี่ยนะครับสนุกสนานฮะรายการ เด็กก็จ้วงเต็มที่นะครับจ้วงเต็มที่เลยนะครับสู้เต็มที่นะครับ เด็กๆเขาก็สู้กันน่าดูเลยนะครับเนี่ยฮะโอ้ตื่นเต้นนะครับดูกีฬาสนุก เวลาดู เราไม่มีโอกาสได้ไปด้วยรายการใหญ่ๆนะที่แบบผู้หลักผู้ใหญ่เขาไปแข่งกันโอ้โหมันคงจะสนุกน่าดูอันนี้เราเราดูดูชิดขอบสนามเลยนะครับของรายการเด็กๆแต่เป็นรายการที่เป็นรายการใหญ่นะฮะรายการนี้คือชิงชิงถ้วยของพระเทพนะครับ รายการนี้ก็ไม่ใช่รายการเล็กๆนะครับรายการใหญ่มากเลยนะฮะที่จัดเนี่ย เนี่ยนะครับโอ้โห ตอนนี้เด็กก็ นะตื่นเต้นกันนะครับผู้ปกครองโอ้โหเชียร์ลูกเอาเอาเอาเจียมเต็มที่เต็มที่เลยโอ้โห ไอไอเด็กที่มันอยู่แข่งขันน่ะนักกีฬาที่อยู่ในน้ำผมไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่าผู้ปกครองที่อยู่ขอบสนามนี่เสียงบางคนเสียงแหบเสียงแห้งเอาเต็มที่เลยสู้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 กันโอ้โหก็สนุกสนานนะบรรยากาศการแข่งขันก็ได้บรรยากาศแบบนี้นะครับถ้าได้ไปดูนะครับสนุกครับ เออสนุกอ่ะเด็กก็เขาสู้เต็มที่นะเด็กเขาก็ใส่เต็มที่อ่าจบรายการมาแข่งขันไปแล้วแปลว่าเข้าเข้าอันดับสองฮะรายการนี้เข้าอันดับสองผลัดผสมนะครับเนี่ยเด็กๆเขาก็ขึ้นมาแล้วครับ เออแต่นี้ก็พลาดไปนิดเดียวไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เออเหรียญทองเยอะแล้วเอาเหรียญเงินซะบ้างโอ้ เนี่ยไม่เป็นไรเด็กๆเนี่ยเนี่ยโอกัสเนี่ยตัวเล็กกว่าเขานั่นน่ะโอ้โห แต่เร็วมากนะครับเนี่ยเหรียญทองเต็มคอเลย <laughs> โอ้
แน่นอนเอาวินแน่นอนเลยใช่ไหม
เจ้าโอกัสนี่แหละนี่แหละนี่แหละเจ้าตัวแสบนี่แหละเร็วมาก
วินเหรอ
อืมนั่นแหละนั่นแหละดึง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 อยู่ไม่เป็นสุขหรอก
แล้วกันไหวนะ กัด ไหวใช่ไหมไหวใช่ไหมนะ
นี่แหละ
ไหวนะ
เขาเดี๋ยวจะไป
เดี๋ยว
ไอ้นั่นและเปลี่ยนชุดเดี๋ยวก็จะไปรับเหรียญที่
ดูก่อน ไหวเปล่า นะ
เวทีแล้วนะครับเดี๋ยวเขาให้เขาไปล้าง
บอกก่อนสิไหวไหม
เนื้อล้างตัวก่อนนะครับเนี่ยเนี่ยอืมเดี๋ยวล้างเนื้อล้างตัวก่อนเดี๋ยวก็จะไปที่เวทีแล้วครับ
ไหวใช่ไหม ใช่ต้องมั่นใจไหวไหม โอ้ตายแล้วทำไมเป็นอย่างนั้นไหวนะไหวนะ
เออนี่แหละทีมเราสี่คนนี่แหละ
โอ้ตายเลยมีคนไหวอยู่คนเดียวตายเลย
เมื่อกี้ลงไปโอ้
ทำไงเนี่ย
เนี่ย ตัวนี้ตัวคนโตหน่อยโอ้ แต่ว่ายเร็วฮะตัวอ้วนๆเนี่ยเอาไปเปลี่ยนมาแล้วครับเดี๋ยวจะขึ้นไปที่เวทีแล้วนะครับ นี่แหละแม่ก็ถือทุงถือถ้วยเขาเนี่ยเนี่ยผู้ปกครองก็เป็นอย่างนี้แหละฮะ ลูกชนะโอ้ยยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นะฮะเป็นความสุขนี่นะครับนี่ทีมที่เข้ามาขึ้นไปแล้วบนเวทีเด็กๆก็ขึ้นมาแล้วเจ้าหน้าที่ก็จัด สถานที่จัดความเรียบร้อยนะครับแต่ <laughs> เด็กมันก็ต้องจัดนะฮะต้องจัดให้เขาหน่อยเออความเรียบร้อยเดี๋ยวจะถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกฮะไม่มีอะไรนะครับนี่ก็ถ่ายไว้เป็นที่ระลึกของเด็กๆเขาเขาก็จะได้ บันทึกความทรงจำของเขานะครับที่เขาเคยเข้ามาร่วมแข่งขันว่ามีรายการใดมั่งที่เขาเข้าเข้าร่วมการแข่งขันได้อะไรไปบ้างก็เป็นเรียกว่าเป็นโปรไฟล์ส่วนตัวของเด็กๆตั้งแต่เด็กๆนะที่พ่อแม่เขาปลูกฝังไว้เผื่อโตไปเขาจะไปประกอบอาชีพอะไรมีโปรไฟล์มีโปรไฟล์อะไรมีความสามารถพิเศษอ่ามี <laughs> มีความสามารถพิเศษอะไรก็จะได้แบบ อ่านะ จะได้เอาโปรไฟล์ของตัวเองเป็นการันตีของตัวเองในการ ดำเนินชีวิตในอนาคตนะครับในเรื่องการจะไปทางด้านกีฬาหรือจะไปทางด้านการงานอะไรก็จะมีโปรไฟล์ในเรื่องการแบบความสามารถพิเศษนะครับ เด็กๆพวกนี้จะว่ายน้ำเก่งๆมากๆเลยนะครับเพราะเขาเรียนกันมานะครับ นี่นะครับโอเคนะครับเพื่อนๆทุกคน